เผ็ดได้ไม่ต้องมาก
ตำปางตายนะครับ ไม่อยากตายอย่าสั่งเผ็ดๆนะร้านนี้ครับ ถนนคนเดินประจวบครับ วันนี้ย้ายมาอยู่ข้างล่างแล้ว
ใช่ครับ
สวัสดีครับสองหนุ่ม
สวัสดีครับ
แม่ตั้งหน้าตั้งตาตำเลยนะ แอปปลาทูนี่เมนูอะไรครับเนี่ย
ยำขนมจีน
อ๋อมียำขนมจีนด้วยร้านนี้ ยำขนมจีนนะฮะ แล้วก็มียำแล้วก็มีตำนะหลายแบบเลยนะครับตำปงตำป่ามีหมดนะร้านนี้หลากหลายครับ แซลมอนก็มีครับ โอ้มีตำแตงด้วย
ดูก่อนได้นะครับ
ตำแตงราคาเท่าไหร่ครับ
40ครับ
อ๋อ40 บาทนะ นี่คือราคานะครับ ตำปู35ปูปลาร้า35เนี่ยราคาเริ่มต้นร้านที่ขายไม่แพงนะครับ แต่ได้ของคุณภาพดีนะฮะ
3 อย่าง 160เอาถ้วยไหมครับ
ไม่เอาค่ะ
โทษนะครับ ครับ200นะครับ ผมนะครับ
ตำแตง 40 บาทนะครับ
ของพี่ยำม่อนแป๊บนึงนะ ตำแตงมาครับเอาถ้วยเอาช้อนมา40จ้า เต้าหู้นมสด10 บาทครับ ส้มตำยำจ้า สาม100นะครับ น้ำอะไรครับ ขอบคุณครับ เต้าหู้นมสด10 บาทครับ รับได้สั่งได้นะครับมีตำยำจ้า ยำข้าวโพดไม่หลาพริก2 เม็ด ยำหมูยอเอาถ้วยไหมครับ เต้าหู้60 บาทจ้า โทษนะครับ ขอบคุณครับ รับได้สั่งได้นะครับ ครับนะพี่กำลังทำ
มาครับ สั่งได้เลยนะครับ
รับได้เลยครับ
นี่ตำอะไรครับ
อันนี้ยำข้าวโพดครับ
ยำข้าวโพด
อันนั้นของพี่เล็กของพี่ป่ะครับ
ใช่ครับ
ใส่ถ้วยเลยก็ได้ครับ
สั่งได้เลยนะครับ ว่างอยู่นะครับ
รับได้ครับ
ยำแซลมอน
แซลมอน ปลาร้าไหมครับ
ไม่ล้า
เผ็ดไหมจ๊ะ ไม่เผ็ด เผ็ดกลาง อะไรนะ ตำข้าวโพดมะม่วง
ช้อนได้เลย
กุ้งสดหอยแครงแล้วก็ปูม้า
ปลาร้าไหมครับ
ปลาร้าได้ค่ะ
เผ็ดไหม
เผ็ดได้ค่ะ
ยำม่อนไม่ล้าเผ็ดกลาง
รับเงินก่อน
เผ็ดกลางนะครับ
มีแบงค์ 20 ไหม รับอะไรสั่งได้นะ ครับมีตามมียำจ้า สั่งไหมยัง อะไรดีจ๊ะ แยกแค่กุ้งหรือแยกเผือกแยกน้ำ
ตำปางตายนะครับ ขายดีนะร้านนี้ครับ
ตำข้าวโพดมะม่วงกุ้งสดหอยแครงแซลมอนปลาร้าเผ็ดได้ ตำ ปลาร้าไหมครับ เผ็ดไหม แบบนี้นะครับ อ้าวไม่มีม่อนเหรอ ยำม่อน120จ้า เอาถ้วยไหมครับ ยำม่อนไม่ล้า มีปลาร้าเผ็ดไหมขอบคุณครับ ยำกุ้งไม่ล้าเผ็ด ได้แล้วนะเสร็จแล้ว มะละกอนะ มะละกอข้าวโพดมะม่วง รับอะไรดีครับยำปูม้าป่ะจ๊ะ เอาถ้วยไหมครับ80 บาทโทษนะครับ ขอบคุณครับ กุ้งแครงแล้วก็อะไรนะม้า รับได้ดีครับ ปูม้า ยำม่อนปลาร้าไหมครับ เผ็ดไหม เป็นการให้ได้ครับ ไม่ปลาร้านะ รับได้สั่งได้นะคะ ยำม่อนปลาร้าเผ็ดกลาง รับได้ครับสั่งอย่างเอ่ยเอาอะไรครับ ปลาร้าไหมเผ็ดไหม กลาง เผ็ดกลางนะ
ไม่ปลาร้านะ
อันนี้
ของใคร
แซลมอนอ่ะ
ของพี่ไม่ลาใช่ไหม
ใช่
อันนี้
ดีนะบอกทัน
กุ้ง
<laughs> ทักได้ครับทักได้
120มีแบงค์20ไหม พี่มีแบงค์
อ๋อแต่ยำแซลมอนที่นี่เขาจะใส่ข้าวโพด
มีแบงค์ยี่แลก
มะม่วงด้วยใช่ไหม
มะม่วงด้วยครับ
อ๋อ ถ้าไปเกาเหลาเลยได้ไหม
เป็นเหล่าก็ได้
อ๋อ
ได้จ้ะ ใส่ไข่แดงแล้วด้วย หอยแครอทมาแทน งุ่มง่ามแต่ว่า
เพิ่มไข่แดงด้วยจ้า
อันนี้แยกกุ้งนะครับ
สั่งยังครับ
ยังเลยค่ะ
สั่งได้สั่งไว้ได้เลยครับ
สั่งทางนู้นเหรอ
นะ รับอะไรดีครับรับออเดอร์มาหน่อยเสื้อขาว
รับได้ครับ ปูปลาร้าไหมครับ เผ็ดไหมจ๊ะ กระท้อนไม่มีพี่มีตามฤดูกาลมานะครับใกล้แล้ว ใกล้จะมีแล้ว
อย่าลืมไข่แดงนะไข่แดงด้วย
เป็นตำไหลบัวกับตำป่านะครับ ยำมอนลากลาง ครับ ครับ เดินไปเลย 60ครับ ขอบคุณครับ อันนี้แซลมอนไข่แดง 140จ้ะเอาถ้วยไหมครับ เอาปะ จะได้ไม่ต้องล้างใช่ไหม ขอบคุณครับ ของพี่อะไรเอ่ย ปูปลาร้าเผ็ดตำป่าอันนี้สั่งประเภทได้นะครับ อยากได้สั่งได้นะครับ ไหลบัวปูปลาร้าเผ็ดกลางแยกน้ำ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ร้านตำปางตายนะฮะ
เดี๋ยวจดให้
ไม่เผ็ดไม่ขาย ไม่อยากตายอย่าสั่งเผ็ดนะครับ ถนนคนเดินประจวบครับ สวัสดีครับ